สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆทุกคนทำข้าวหน้าหมู เป็นเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยพริกชี้ฟ้า หอมหัวใหญ่ ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลัก หอมหัวใหญ่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยลดคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล เพิ่มระดับคอเลสเตอรอล เอช ดี แอล ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี ป้องกันการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด โดยเรานำมาหั่นหอมหัวใหญ่แบบสไลด์ซึ่งการหั่นแบบสไลด์ก็เริ่มจากการตั้งมีดนะครับ เอียงตามลักษณะของหอมหัวใหญ่ หั่นไปเรื่อยๆนะครับจากนั้นเตรียมสันคอหมู วันนี้เราใช้เนื้อส่วนสันคอ ซึ่งผมได้ซื้อเนื้อหมูมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็หั่นสไลด์ตามที่ต้องการให้พอดีสำหรับรับประทานหนึ่งท่านต่อหนึ่งถุง เก็บไว้ในช่องฟรีซของตู้เย็น โดยทำให้บางที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะเวลานำมาคายน้ำแข็งโดยแช่ในน้ำก็จะช่วยให้คลายตัวได้เร็วขึ้น ใช้เวลาเพียงเล็กน้อย เพราะว่าพื้นที่สัมผัสมีเยอะสำหรับพ่อบ้านยุคใหม่ลองนำไปทำดูนะครับ ถึงเวลานำไปใช้ก็จะได้สะดวก และสามารถรักษาคุณภาพได้เป็นอย่างดีวัตถุดิบมีไม่เยอะนะครับ เมื่อเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งกระทะบนเตาไฟ เทน้ำมันลงไป จากนั้นก็นำหอมหัวใหญ่ลงผัดนะครับ เมื่อหอมหัวใหญ่เริ่มสุก ใส่เนื้อหมูลงไปผัดนะครับ เติมน้ำซุปลงไปเล็กน้อย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมันงา หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น หนึ่งช้อนชา หรือว่าตามชอบนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็ลองชิมรส แล้วก็ปรับ รสให้ตรงกับที่เราต้องการ ปิดท้ายด้วยพริกชี้ฟ้า เพื่อเพิ่มสีแดงให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับ จุดเด่นของเมนูนี้นะครับ จะมีรสหวานร้อน เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการอ่อนเพลีย ช่วยบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ปิดไฟยกลง ตักข้าวคว่ำใส่จาน ตามด้วยหมูที่เราเพิ่งผัดกับหอมหัวใหญ่เสร็จ อ๋อ อย่าลืมโรยหน้าด้วยผักชีหรือว่าต้นหอมก็จะทำให้น่ารับประทานยิ่งขึ้น หรือว่าจะเพิ่มไข่ออนเซ็น ลองทำดูนะครับ เมนูง่ายๆ คุณก็ทำได้อร่อยด้วย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ช่องพ่อบ้านยุคใหม่ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ครับ